อีกหนึ่งสาวเก่งกันบ้างคุณผู้ชมนะครับสำหรับคุณกาละแมร์พัชรศรีนะครับงานนี้ต้องบอกว่ารีบขนทองไปขายกันเลยทีเดียวนะครับอย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องราวของทองคำเนี่ยตอนนี้โอ้โหราคาทองขึ้น
อืม ค่ะ
สำหรับคนที่มีทองคำอย่างคุณกาละแมร์พัชรศรีนะครับงานนี้เจ้าตัวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทองที่เก็บสะสมเป็นจำนวนมากคุณผู้ชมนะครับก็ขนทองออกมาขายเช่นเดียวกันนะครับโดยล่าสุดเนี่ยคุณกาละแมนะครับได้โพสต์ผ่านทางคลิปลง TikTok ส่วนตัวของตัวเองนะครับแล้วก็เป็นทองที่สะสมมาหลายปีเลยตั้งแต่ทำงานทั้งทองรูปพรรณแล้วก็ทองคำแท่งนะครับงานนี้บอกว่าเอาไปขายทั้งหมดเลยคุณผู้ชมแต่การขนทองของคุณกาละแมเนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆเขาขนทองใส่กระเป๋า
อืม
Hermès ไปขายที่ร้านทองคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ห่วงเลยนะว่ากระเป๋าจะคงจะขาดอะไร
อุ้ย อ่า
และเมื่อไปถึงร้านทองนะครับราคาทองก็ผันผวนอยู่เรื่อยๆคุณผู้ชมโชคดีว่าราคาทองขึ้นอีกบาทละ30 บาทแล้วร้านทองก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนที่จะจ่ายเงินสดให้กับคุณกาละแมหลายปึกใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ถึงขั้น
อืม
ต้องเอาเงินเนี่ย
ค่ะ
เก็บใส่กระเป๋าแล้วก็หอบกลับบ้านกันเลยทีเดียว
น่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางนะอ่ะเปิดคลิปนิดนึงแล้วกันนะคะ
อ่ะเปิดคลิปให้คุณผู้ชมดูนิดนึง
เผื่อใครที่คิดอยู่ว่า จะเอาทองไปขายบ้างเพราะว่าช่วงเนี้ย
ทุกคนวันนี้นะจ๊ะทองขึ้นหนักมากจ้ะก็เลยเอาทองที่เก็บหอมรอมริบนะจ๊ะตั้งแต่ทำงานเลยจ้ะ 5 บาท
นี่ไง อุ้ยตายแล้วโททองแท่งเหรอ
10 บาทนะจ๊ะได้เงินเดือนมาก็ซื้อเก็บซื้อเก็บ
อุ้ยหลายแท่งโด
นี่จ้ะทองรูปพรรณใครให้มาเอาออกมาขายหมดแล้วจ้ะนาทีนี้จ้ะทองขึ้นจ้ะอยู่บนดอยหนาวมากรอคอยมาหลาย
เยอะ แล้วบางทีแบบ ได้ของขวัญรางวัลอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อนางเอาใส่กระเป๋า
ปีนาทีนี้ต้องไปแล้วจ้ะเก็บทองใส่กระเป๋าจ้ะเอาทอง
เออดูสิ
แฮร์เมสนาง
ใส่กระเป๋าไปด้วยจ้ะ
รุ่นอะไรเบอร์กินเหรอ
กินอะไรไม่สนแล้วจ้ะเอาทองใส่
เบอร์กินเลยค่ะ
เบอร์กิน
เอาวิตามินใส่ลงไปจ้ะออกจากบ้านเลยจ้ะเอาสะพาย
โอ
โอ้ยจะพัง้เอานะ
อุ้ยหนักจริงนะเธอกระเป๋าจะแหกหรือเปล่าจ้ะจระเข้เอาไปใส่ถุงผ้าดี
โอ้
<laughs> สรุปใส่ถุงผ้า
กว่าจ้ะ safe สุดแต่ว่า รีบออกจากบ้านจ้ะกลัวราคาทองมันเปลี่ยนจ้ะ
อ๋อ
เออ
พอไปถึงที่ร้านนะจ๊ะปรากฏว่าทองขึ้นอีก 30จ้ะเธออะไรกันเนี่ยแล้วนั่งรออยู่ยืนรออยู่รอพนักงาน ปรากฏว่าราคาทองขึ้นลงขึ้นลงตลอดจ้ะเธอ มีการเปลี่ยนแปลงสวิงมากเลยจ้ะแต่ยังไงฉันก็ยังได้กำไรจ้ะ
โอ้ย
ซื้อตอนนั้นไม่อยากจะบอก ก็เลยขนออกมาขาย
ใส่เนี่ยเธอเป็นล้านนะถึงไหม
ทองรูปพรรณก็ไปขายที่หนึ่งนะจ๊ะเขาก็ต้องดูก่อน
เกินอ่ะ
เกินล้านเนาะ
จ้ะของจริงของปลอมอะไรยัง
เกิน
เพราะทองหลายแท่งมากเลยอ่ะ
ไงซื้อจากไหนนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้าก็ทำแบบเรื่องราวจ้าแล้วเราก็ได้เงินสดมาจ้ะเธอ
โอ้โห
อืม
เงินสดปึงใหญ่ๆเลยเธอของใหม่เลยจ้า
กี่ปึกอะโธ
ตายแล้
โอ้
วเซ็นชื่อรับเงินจ้ารอ
อุ้ยตายแล้ว
เธอ แล้วลองคิดดูนะ ราคามันดีดแบบเป็นวินาทีอ่ะ
มันผันผวนตลอดเวลา
ใช่แล้วตอนพี่กะละแมไปถึงคือได้ขึ้นอีกอ่ะ
โอ้โห
แท่งนั้นน่าจะ10 บาท20ไม่รู้สิไม่เคยมีถึงขนาดนั้น
เนาะ อ่ะใครมีทองคุณผู้ชมนะครับช่วงนี้เนี่ยราคาทองกำลังขึ้นอยู่เอาไปผันเป็นเงินสดก็ได้นะ
เออ ก็ได้ถ้าเกิดว่าอยากได้เงิน
ถ้าอยากได้เงินนะ
หรือจะเก็บไว้อีกสัก
ถ้าอยาก
20 ปี
มันจะมีโอกาสขึ้นมากกว่านี้ไหมราคาทอง
เมื่อกี้เกือบ30,000เนาะ
ใช่ นะ
ตอนที่เราซื้อเราว่า23,000ตอนนั้นอะคิดว่าแพงสุดแล้วนะฉันรีบไปขายเลยค่ะ ตอนนี้เป็นไง น่าจะเก็บไปอีก
ฉันเคยซื้อทองบาทหนึ่งสมัยก่อนก็หมื่นกว่าบาทเนาะตอนนี้ราคาทองมันขึ้นแบบขึ้นเยอะมากเลยอะ
อืม 30,000อาจจะเป็นช่วงที่มีเรื่องเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ เรื่องสงครามรัสเซียยูเครน้
ใช่น้ำมันก็ขึ้นโอ นะคะ
นะครับ
อ่ะใครมีกำลังขายได้ก็ไปขายกัน
เดี๋ยวฉันมีจี้อยู่อันหนึ่งฉันเอาไปขายดีกว่า
แล้วไม่ใช่ไปเคาะปุ๊บไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวทองหลุด
เอาเช็คดีๆนะคุณผู้ชมได้ของขวัญมาต้องให้ที่ร้านเจ๊กันก่อนนะ
ครับ